ถ้าคุณรู้5ข้อเนี้ยคุณจีบสาวติดแน่นอน ข้อที่1คุณต้องรู้ก่อนว่าเขาชอบหรือถนัดในเรื่องไหน ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ เช่น สมมติเขาชอบเรื่องเกม คุณก็ชวนคุยแต่เรื่องเกมไปเลย เพราะว่ามันจะทำให้เขาไม่รู้สึกเบื่อหรือรำคาญในการคุยกับคุณ และเขาเหมือนมีเวทีเล็กๆที่เขาได้เฉิดฉายว่าเขาเก่งอันนี้นะ ตัวนู้นนี่นั่นเขารู้อะไรนู่นนี่นั่น เราจะอยากคุยกับคนที่เราคุยแล้วเรารู้สึกว่าเราฉลาด เราจะไม่ชอบหรอก เวลาเราไปคุยกับใครแล้วเรารู้สึกโง่แบบว่าเหมือนมาว่า
โดนขิงอะไร
โดนขิงโดนฟังแล้วแบบคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเราจะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นผู้หญิงเขาคิดแบบนี้เหมือนกัน ข้อที่2นะครับ คุณต้องเป็นผู้ฟังที่ดี คือต้องรู้จักการรับฟังว่าเฮ้ยวันเนี้ย ไม่สบายเลย เอ้าแล้วไปหาหมอหรือยังมันรู้ผู้หญิงเขารู้สึกว่า take care อะไรเงี้ยเฮ้ยเนี่ยตัวเองวันเนี้ยเมนมาเลยคุณก็บอกไปเลยว่าเฮ้ยเอ้าแล้วเป็นยังไงปวดท้องไหมอะไรนู่นนี่นั่น คุณก็ออกไปเป็นผู้ฟังให้ดีอ่ะแล้วก็อย่าพูดแทรกขึ้นมา เพราะเวลาเราเล่าอะไรให้ใครฟังใคร พูดแทรกเรามาเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน ผู้หญิงเขาก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันแน่นอน ข้อที่3นะครับ พยายามหามุกน่ารักน่ารัก หรืออาจจะเป็นมุกเสี่ยวในความเข้าใจของใครหลาย ๆ คน เช่นประมาณนะว่า ทำไมดาวถึงอยู่บนฟ้าเพราะมันหล่นลงมามันจะสวยแพ้คุณอารมณ์ประมาณนั้นแต่คือมันอาจจะฟังดูเสี่ยวแต่มันเหมือนการชมเขา ว่าเขาสวย เวลาใครมาชมเราเราหล่อว่าเราหล่อเราก็ชอบเหมือนกัน ไม่มีใครไม่ชอบแน่นอนแบบว่าเฮ้ยคุณหล่อจังเลยเฮ้ยคุณเดี๋ยวผมต่อยคุณเลยอะไรมันแบบมัน แล้วเลิกคิดไปเลยนะไอ้เวลาเข้าไปจีบสาวแล้วแบบว่า อะไรนะสาวแบบ เขาจะด่าพ่อเราไหม
อ่า
คือคุณเข้าไปแบบมีมุกที่ไปชมเขาอะไม่มีใครด่าคุณแน่นอน ถ้าด่านะคุณเม้นบอกไว้เลย เดี๋ยวผมจะเอาขี้นะป้ายหน้าตากล้องเลย
ชิบหายแล้ว
หยอกหยอกหยอกข้อที่4นะครับ คุณต้องมีความเป็นผู้นำคุณต้องกล้าตัดสินใจในหลาย ๆ เรื่องเพราะบางทีผู้หญิงต้องการที่ปรึกษาคือการที่เขามีแฟนเนี่ยเขาต้องการผู้นำอยู่แล้วเราพูดถึงการจีบสาวนะเราก็พูดถึงผู้ชายไปเลยว่าคุณต้องเป็นผู้นำให้เขาได้ คือเขาจะรู้สึกว่าคุณปกป้องเขาได้ มันจะดูมีเสน่ห์มันจะดูมีเสน่ห์
ถ้าไปเอออทุกอย่างนี่มันก็จะแบบ
เวลา ถ้าคุณ
ไม่นั่น
มันจะดูเหมือนว่าคุณแบบไม่มีจุดยืนอ่ะคุณไร้ความมั่นใจ คุณไม่มีความคิดเป็นของตัวเองอะไรประมาณนั้น คุณขัดมั่งบางทีเรื่องที่มันสมหวังทุกเรื่องมันไม่ได้ดู มันจะไม่ได้ดูแบบว่า
มาเล่นเกมนะ
เป็นเรื่องราวชีวิต
เล่นเกมที่แบบว่าง่ายๆทั้ง
เล่นเกมแล้วถ้ามันง่ายทั้งหมดเลย คุณก็ไม่รู้สึกอยากเล่นละเกมนั้น ให้มันมียากบ้างให้เอ้ยวันนี้ยังผ่านไม่ได้เลยเว้ยอะไรติดหลายๆด่าน เรื่องความรักก็เหมือนกันครับ ข้อที่5คือความเอาใจใส่ ชื่อมันก็บอกตรงตัวเลยคือเอาใจใส่ลงไปในทุกการกระทำของคุณ เช่น คุณจำวันเกิดเขาได้นะผู้หญิงเนี่ยผมโดนตลอดเวลานั้นผู้หญิงถามแล้วเขาเกิดวันไหน <laughs> คือลมแดกเลยตอบไม่ถูกอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือไม่เอานะ อะไรประมาณนี้แบบนี้ คุณต้องตอบคำถามให้ได้คุณต้องเอาใจใส่รายละเอียดเช่น เขาชอบกินแบบนี้ เขาชอบดูหนังสไตล์นี้อะไรประมาณนี้มันเป็นการเอาชนะใจผู้หญิงอย่างหนึ่ง และคุณจะซื้อใจเขาได้สุดท้ายนี้ครับทุกคนอ่ะมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองหมดเช่นเหมือนประมาณว่าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราฉันอ้วนทำยังไงฉันผอมทำยังไงฉันอะไรเป็นยังไงผิวดำอะไรนู่นนี่นั่นคุณไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่า น่าจะเห็นบ่อยครั้งอยู่ว่าคนที่ขาวๆมีแฟนเป็นคนตัวดำอะไรประมาณนี้คุณอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาว่าเขาชอบแบบนี้ นอกจากคุณไปตัดสินว่าเขาชอบแบบนั้นแบบนี้แล้วคุณยังดูถูกตัวเองด้วย เพราะนั้นมันก็จะลดความมั่นใจของตัวคุณไป และการจีบสาวนะครับมันดียังไงมันดีตรงที่คุณน่ะมีสิทธิ์เลือกในคนที่คุณน่ะชอบจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมัวแต่แชทอะไรนู่นนี่นั่นหรือแบบเก่งบนโลกอินเทอร์เน็ตโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วแบบคุณพิมพ์ไปอ่ะคุณอาจจะไม่ได้คนที่คุณชอบจริงๆนะเพราะฉะนั้นคุณชอบใครคุณเดินเข้าไปเลยหรือเข้าไปขอไลน์ขอเฟซอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือผมกำลังพูดข้อดีแต่เดี๋ยวไอ้เรื่องการจีบสาวออนไลน์ไอ้พิมพ์อันนั้นเดี๋ยวมาพูดวันหลังแต่วันนี้พูดถึงว่าการเข้าไปจีบตรงๆก่อนมันมีสิทธิ์เลือกว่าคุณได้ชอบคนที่คุณชอบจริงแล้วคุณจะพยายามอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเลยเวลาเราชอบอะไรขึ้นมาเราจะพยายามทำมันอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย มันจะทำให้คุณ เข้าใกล้ความสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่นได้สุดท้ายนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับความรักนะครับได้เจอคนที่ชอบจริงๆแล้วก็สมหวังกับความรักถ้าเกิดใคร ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง UniLeab นะครับเดี๋ยว EP หน้าพี่จะมาพูดถึงว่าอะไรที่ไม่ควรทำในการจีบสาวมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวพี่จะมาไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับ